นะ ที่ได้มานะครับก็ สิบกว่ารากอยู่นะครับมีแต่รากสวยๆครับผม นี่ นี่รากนี้รากใหญ่เลยนะครับผม สวยมาก ล้างทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับผมก่อนจะเอากลับบ้านนะครับ นี่ ก็หลังจากที่ เอากลับมา บ้านนะครับก็เอามาล้างอีกทีหนึ่งนี่คือทำความสะอาดออกแล้วนะ ก็ ล้างในป่ามาทีนึงแล้วนะครับแต่เอามาล้างทำความสะอาดที่บ้านอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับสวยๆครับ รากเล็กครับผม นี่ประมาณนี้ รากใหญ่ นี่ ใหญ่มากรากนี้ใหญ่มาก ก็ เดี๋ยวรากสวยๆเดี๋ยวผมจะเอาไว้ เอาไว้ทั้งรากนะครับแบบนี้นะครับผมยาวๆแบบนี้นะ นี่ สวยๆแบบนี้เอาไว้ทั้งรากเลยนะ ก็ใครอยากได้ก็สั่งผมผมจะส่งให้ทั้งรากเลยนะครับผม ก็รากไหนที่ไม่สวยนะครับที่มันขาดนะ มันขาดไปเหมือนรากนี้นะ ก็ผมก็จะสับนะครับผ่า ซีกตากแห้งนะครับ เล็กๆก็สับเหมือนกันนะครับผม นี่มีเล็กมีใหญ่นี่ก็สวยเหมือนกันนะครับผม ก็หลายคนก็ถามผมมาว่า ราคาประมาณไหนนะ ก็แล้วแต่ ความยาวความใหญ่นะครับผมความเล็กความยาวความใหญ่นะครับ ก็ยิ่งยาวยิ่งใหญ่ก็ยิ่งขนส่งก็ยิ่งแพงนะครับก็ประมาณนี้ครับโอเคครับผม